ช่วง Rejoicing Spirit เพราะฉะนั้นใจข้าพเจ้าจึงยินดี และจิตวิญญาณก็เปรมปรี ร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยด้วย เพราะพระองค์มิได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้กับแดนคนตาย หรือให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์ต้องเห็นหลุมมรณะนั้น พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ
ช่วง Rejoicing Spirit วันนี้ตั้งชื่อไว้ว่า Hello God ค่ะ เชื่อว่าทุกคนก็รู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้นะคะ Hello ที่แปลว่าสวัสดี หรือว่าเป็นคำทักทายในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ คือได้มีโอกาสอ่านเรื่องราวของผู้หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งค่ะ เธอชื่อ ฟลอรี ชอว์ อายุมากแล้วนะคะ 87 ปีเลยทีเดียว ในขณะที่อายุมากขนาดนั้นนะก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพและจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ซึ่งหมอก็บอกว่า เธออาจจะฟื้นจากการผ่าตัดหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์นะคะ ไม่ได้รับประกันคือโอกาสที่จะหายกลับมาเป็นปกติที่จะฟื้นจากการผ่าตัดมันน้อยนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แต่ฟลอรี ชอว์ก็เข้ารับการผ่าตัดและรอดชีวิตมาได้ค่ะ ตอนที่เธอตื่นขึ้นหลังจากการผ่าตัดนะคะ ด้วยความที่ยังเบลอๆ พอเธอลืมตาแล้วก็มองเห็นคุณหมอในชุดคุณหมอนะ ก็คือสวมเสื้อกาวสีขาวๆ ฟลอรีก็เลยพูดว่า Hello God I am Florrie Shaw เป็นคำพูดทักทายพระเจ้าที่ทำให้คิดว่า เอ๊ะ ถ้าสักวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมา แล้วพบพระเจ้าต่อหน้าจริงๆที่บนสวรรค์ เราจะพูดอะไรเป็นคำแรก คุณผู้ฟังล่ะคะ เคยคิดไว้ไหมว่าจะพูดอะไรกับพระเจ้า บางทีก็อดคิดไม่ได้ค่ะว่า เอ๊ะ เราน่าจะคิดแล้วก็ซ้อมไว้บ้าง ก็น่าจะดีนะคะ แต่อีกใจก็คิดว่า ในเวลานั้น เราคงจะตื่นเต้นดีใจมากๆ และอาจจะกลัวมากด้วย แค่จินตนาการว่า ได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าที่บริสุทธิ์ พระเจ้าที่เป็นผู้สร้างโลก สร้างจักรวาล สร้างชีวิตของเรา พระเจ้าที่ยอมสละชีวิตเพื่อคนบาปอย่างเรา พระเจ้าผู้ทรงตายและทรงฟื้น บางทีน่าจะยืนไม่ไหว พูดไม่ออกเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะต้องซ้อมสักหน่อยว่าจะพูดอะไรดี แต่ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็ต้องมั่นใจว่า เราจะรอด คือรอดจากการลงโทษ เพราะความผิดบาปของเรา ซึ่ง Jesus is the way พระเยซูทรงเป็นทางเดียวที่เราจะรอดพ้นจากความผิดบาป รอดพ้นการลงโทษนะคะ และเมื่อคิดว่าเราก็ไม่ใช่คนดี ไม่ใช่คริสเตียนที่ดี 100% ด้วย อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าต้องคุกเข่าลง สารภาพบาปกับพระเจ้า ต้องถ่อมใจลงต่อพระองค์จริงๆ ต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ วันนี้คุณมั่นใจในอนาคตในชีวิตหลังความตายไหม ถ้ายังไม่มั่นใจ ก็ยังไม่สายที่จะกลับมาหาพระเจ้า ใช้ชีวิตในพระคุณและความรักของพระองค์ แต่ถ้ามั่นใจว่าวันหนึ่งจะได้พบพระพักตร์ของพระเจ้าในสวรรค์ ก็อาจจะต้องลองคิดดูค่ะว่าคำแรกที่อยากจะพูดทักทายพระเจ้าคืออะไร มาเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมชีวิตจิตวิญญาณของเราเพื่อจะพบพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าทรงไถ่จิตวิญญาณของข้าพเจ้าจากฤทธานุภาพของแดนผู้ตาย เพราะพระองค์จะทรงรับข้าพเจ้าไว้
The gospel is greater than you can imagine, and Jesus is stronger than your fears. You are invited to say goodbye to purposeless living.
ข่าวดีของพระเจ้ายิ่งใหญ่มากจนเราคิดไม่ถึง และพระเยซูทรงเข้มแข็งกว่าสิ่งที่ทำให้เรากลัว และเพราะข่าวดีนี้ทำให้เราแต่ละคนได้รับคำเชิญให้บอกลาการใช้ชีวิตที่ไร้จุดหมายค่ะ